เรื่องของดวง โชคชะตา โปรดใช้วิจารณญาณในการฟัง ดวงวันนี้ ดวงรายวัน ประจำวันอาทิตย์ที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2566 คนที่เกิดวันอาทิตย์ เรื่องของการเงิน มีเรื่องให้ใช้จ่ายเยอะแยะเต็มไปหมด ตอนนี้ถึงแม้คุณจะมีเงินเข้ามามาก แต่รายจ่ายเพียบเลย เรื่องของการงาน การงานของคุณจะเหนื่อยจะท้อไม่ได้ เพราะความสำเร็จรอคุณอยู่ เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ตอนนี้มีความรักให้กันมากขึ้น เพื่อความรักจะได้มั่นคง ส่วนคนโสด เวลาคัดกรองหัวใจยังไม่มีเลยจะไปรักใคร จันทร์ คนเกิดวันจันทร์ตอนนี้มีเงินมีทองเข้ามาเล็กน้อย ต่อเนื่องแต่เงินก้อนใหญ่ยังมาไม่ถึง เรื่องของการงาน การงานตอนนี้งานใหม่โปรเจกต์ใหม่เข้ามาได้รับผิดชอบ ถือมีโอกาสเป็นโอกาสทองของคุณเลยทีเดียว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความอ่อนไหวซ่อนอยู่ มีปัญหาก็ขอให้ค่อยๆ ปรับความเข้าใจกัน ส่วนคนโสดตอนนี้โสดอีกครั้ง เนื้อคู่ยังไม่มีมา สำหรับคนที่เกิดวันอังคาร เรื่องของการเงินมีโอกาสได้เงินได้ทอง มากมายเป็นพิเศษ มีโบนัสเข้ามาอีกด้วย เรื่องของการงาน การงานของคุณยิ้มรับได้เลย ช่วงนี้มีข่าวดีเข้ามาแบบรัวๆ ทำให้สบายใจมากขึ้น เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ความรักหวานฉ่ำ คู่ไหนอยู่ด้วยกันก็จะได้มีความใกล้ชิดกันมากขึ้น ส่วนคนโสดหากรักใครก็มีโอกาสที่จะได้ใกล้ชิดสำหรับคนที่เกิดวันพุธเรื่องของการเงินมีโอกาสมีรายได้จากการลงทุนระยะยาว แถมได้รับเงินก้อนใหญ่ทำให้มีกินมีใช้แบบไม่ขัดสน เรื่องของการงานช่วงนี้มีเวลาที่เหมาะสมสำหรับการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ อยากทำกิจกรรมขยับขยายตัวเองก็สามารถลงทุนลงแรงได้เลย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ยิ่งขยันก็ยิ่งดี ส่วนคนโสดมีโอกาสที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กับความรักครั้งเก่า สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีเรื่องของการเงินบุญนำพาให้คุณประสบความสำเร็จ และมีเงินมีทองมากขึ้น เรื่องของการงานความสำเร็จตอนนี้ชุดใหญ่เลย จัดหนักจัดเต็มตอนนี้มีคนคอยให้กำลังใจอีกด้วย เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคนมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ไม่มีอะไรที่ทำให้คุณทั้งสองคนแยกออกจากกันได้ ส่วนคนโสดตอนนี้โสดไปก่อนดีที่สุดสำหรับคนที่เกิดวันศุกร์เรื่องของการเงินมีผลตอบแทนดีมากๆจากรายรับ ซึ่งตอนนี้ทั้งรายรับและรายจ่ายของคุณมากพอๆกัน เรื่องของการงานได้รับการสนับสนุนและตอบแทนจากความเพียรพยายามในอดีต ตอนนี้เริ่มมีสัญญาณที่ดีแล้ว เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้ว ความรักของคุณมีคู่ คุณและคนรักยังรักกันดี ชีวิตยืนยาวความมั่นคงไม่แปรผัน ส่วนคนโสดตอนนี้ไม่ต้องวิ่งตามหาความรัก เพราะความรักกำลังเข้ามาคุณเองสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์สำหรับคนที่เกิดวันเสาร์เรื่องของการเงินมีเงินมีทองใช้ไม่ขาดมือแถมมีโอกาสที่จะจับเงินก้อนใหญ่ เรื่องของการงานมีความเจริญก้าวหน้ามากได้รับความสำเร็จความรุ่งเรืองหากใครหวังอยากจะทำงานไกลต่างจังหวัดก็จะได้ประสบความสำเร็จก็จะมีโอกาสที่จะสมหวังได้เรื่องของความรักสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วความรักของคุณมีคู่คุณและคนรักยังรักกันดีคอยช่วยเหลือซึ่งกันและกันคนโสดตอนนี้เรื่องความรักยังไกลตัวช่วงนี้ทำงานไปก่อนดวงวันนี้ดวงรายวันคงต้องลาไปก่อนแล้วขอบคุณที่ติดตามสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ